สวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ส่งงานแล้ว นี่ เช้าวันที่หก ประมาณครึ่งวันใส่เพลากลางนะ จบเรียบร้อยก็เอารถออกมา ลองขี่ก็รถทีมงานเราเองรถทีมงานเราเองนะ รถเดิมเป็นฮีโน่โปรเฟีย ทำเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อนะซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อ ก็ จบแล้วออกไปลองขี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพากลับกล้องดู นี่รอเหลาเอาการ พระรามแปด สวยงามพร้อมวิ่งนะฮะหน้าไม่งอรอไม่นานบอกแล้วได้วิ่งงานได้หาเงินได้ไวขึ้นนะครับก็ เอ่อ ผมการันตีได้เลยนะ หาเงินได้ไวขึ้นแน่นอน ก็จบเรียบร้อยไม่มีอะไร นี่ ออกไปวิ่งงานก่อนได้ไม่เป็นไรเรื่องสีไว้ทีหลัง ก็จบเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระทะใหม่หมดเลยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่ นี่เจ้าของรถหน้าแห้งอยู่นี่ นี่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 ช่างชัยไฟซิ่งนะจ๊ะ
ไม่ใช่หน้าแห้งธรรมดาเสาแห้งด้วย
<laughs> ช่างชัยบอกเงินหมดแล้วตอนนี้ให้ลูกค้าโทรมาเยอะๆหน่อย เออหาเงินไม่ทันแล้วตอนนี้ หมดแล้วนี่นะ จบแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไร ก็เบรกดี ทุกอย่างจบหมดแล้ว ก็เหลือแต่เปลี่ยนกระทะล้อแล้วก็เดี๋ยว เออเดี๋ยวช่างกระบะดำมาเดี๋ยวมาตัดแก๊ปหน้าหน่อย แก๊ปหน้าคือแก๊ปหน้าตัวนี้เพราะจะไปทำเอ่อวิ่งอ้อยไง วิ่งอ้อยเดี๋ยวให้เขาเอ่อตัดตัวนี้ออกเลยแล้วเดี๋ยวทำบาร์อ้อยขึ้นมา จบสวย จบไปที่ห้าวันครึ่งนะครับคันนี้ รถทีมงานเราเองพรุ่งนี้ก็เจอกันได้ที่ลพบุรีนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปลพบุรีวันพรุ่งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวรอชมได้เลย วันพรุ่งนี้ แจ๋วแน่จบแน่ ที่ลพบุรีอำเภออะไรไม่รู้นะผมยังไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงที่แล้วก็เดี๋ยวถึงจะ รู้กันนะว่าที่ลพบุรีที่ไหนนะฮะ ที่ไหนนะฮะที่ลพบุรีที่อำเภออะไรนะครับตำบลอะไรก็ มันมีใน location แหละแต่ผมยังเอ่อดูแล้วผมลืมแล้ว คันนี้ก็ งานก็จะมีทำคันนี้นะก็จะมีวางหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเดินระบบลมใหม่นะครับ ก็จบไปที่ห้าวันครึ่ง นะ ออกมาก็พร้อมอวิ่งงานเลยเดี๋ยวตกแต่งกระบะหน่อยเดี๋ยวช่างกระบะมีอยู่นี่เดี๋ยวตัดกระบะนี้หน่อยก็ใช้ได้แล้วนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม